งานเข้าแล้วพี่น้อง ติดขี้รีบครับติดขี้รีบ แดกดินมาครับ
ไม่ก็เชียร์ไปยัง
มีแต่ดินครับดินตัน
ที่เอาตอนนั้นมันไปอยู่ในดี
ขี้ตมปิด แต่ตู้นี้ได้เลยครับตู้ ตู้ได้ปากก็ไม่เท่าไหร่ครับเสียศูนย์ไปแล้วครับ ไม่ถูกใจเท่าไหร่ครับปาก เล็ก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  ไอ้เล็กเงามีวะทึ่ง ไม่เงาวะ ตัวเล็กสีหลอบมากบ่เนาะนี่ เออเล็กกันยางไหม ติดครับ แดกดินมาครับดินเต็ม เมื่อคืนก็เสร็จไปสี่ทุ่มกว่าครับมัน ผมสู้อะเจ้าของก็ไม่กล้าโวยวายนะครับเกี่ยว <laughs> ให้บอกให้ไม่ปักต่อก็แกไม่ได้ว่าครับแกให้สู้แกให้เกี่ยว ว่าไม่ได้งานแล้วยังไม่ได้ถึงห้าสิบไร่เลยครับมา ดินเต็มตะแกรง ก็เลยแก้ดินมา เนี่ยมันติดตรงนี้
เกี่ยวอยู่เกี่ยว
เออเกี่ยวมันไหม เล็กกระจางเลย แล้วแม่นแย่บ่ได้บ่
มันมันมันเขาว่าอะไรพี่ลูก
หึ
มันแน่น
เขาว่าอะไรมันแน่นมันต้องเอา
เนี่ยเกี่ยวมีมาเกี่ยว ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวหลาย
มึงกันนั่งโอ้ยแย่มึงเดี๋ยวเฮ้ย มันขึ้นถาดอยู่บ่ ฮะ มันขึ้นถาดบ่ อ่ะมึงมึงในสามเหลี่ยมมึงมีเขาบ่ สามเหลี่ยมตารางไหม เขาหลายบ่ หลายบ่ เป็นดินครับฝั่งนู้นเป็นน้ำเป็นตุ่ม
มันพอลงลงลงมาทันบ่
ฮะ เขาบ่หลายมันบ่ ก็สาเหตุมาจากกินดิน เนี่ยข้าวข้าวแต่ละที่ก็เหมือนกัน กูลางคนบอกว่าอืมอยู่นี่ไม่เคยเป็นไรนะ แต่ยังว่า หน้าดินเหนียวหน้าเนี่ยย่านหยังอยู่ คุ้มแล้วแม่น
ดูว่า
เกิดมาคุ้มแล้ว
เกี่ยวใบเกี่ยวเนี่ย อยู่ที่นั่นแซว
เดี๋ยวเขียวก็ไปได้ต่อแล้วครับ